มันจะมีทั้งความแข็งแรงแล้วก็ความสวยงาม ซึ่งความแข็งแรงและความสวยงามเนี่ยมันสามารถที่จะฟังก์ชันได้แบบปกติเลยในในช่องปากของเรา มันยังช่วยให้ฟันที่มันสูญเสียเนื้อฟันบางส่วนไปเนี่ยสามารถที่จะกลับมาใช้งานได้เป็นปกติ สวัสดีครับ ทันตแพทย์ไพฑูรย์ โรจนรัตน์นะครับ เป็นทันตแพทย์เฉพาะทางสาขาทันตกรรมประดิษฐ์นะครับ ซึ่งสาขาทันตกรรมประดิษฐ์เนี่ยมันจะครอบคลุมงานประเภทครอบฟันสะพานฟันนะครับรวมไปถึงทันตกรรมเพื่อความสวยงามอย่างเช่นวีเนียร์แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีในเรื่องของทันตกรรมรากเทียมด้วยครับ การทำวีเนียร์เนี่ยมันก็คือคล้ายๆกับการทำครอบฟันนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะแก้ไขไม่ว่าจะเป็นรูปร่างของฟันหรือว่าสีของฟันที่อาจจะเหลืองเกินไปหรือว่าคล้ำเกินไปหรือว่าอาจจะเป็นสีน้ำตาลเข้มหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถที่จะแก้ไขด้วยวีเนียร์ได้หมดเลย หน้าที่ของวีเนียร์ก็คือนอกจากจะให้ความสวยงามแล้วเนี่ยมันยังช่วยให้ฟันที่มันสูญเสียเนื้อฟันบางส่วนไปเนี่ยสามารถที่จะกลับมาใช้งานได้เป็นปกติด้วยนะครับเนี่ยเราจะทำวีเนียร์ก็ต่อเมื่อเนื้อฟันของคนไข้เนี่ยอยู่ในลักษณะที่เกือบจะสมบูรณ์นะฮะ เพราะว่าวีเนียร์เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องยึดติดกับส่วนของ enamel หรือว่าผิวฟันนี่นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเนื้อฟันมันเหลือน้อยมากๆ แล้วเหลืออาจจะเหลือสักครึ่งหนึ่งของตัวฟันทั้งซี่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำวีเนียร์ได้นะฮะ เพราะว่าพื้นที่ในการยึดติดกับฟันเนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไป ลักษณะที่เป็นอย่างเงี้ยเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเป็นการบูรณะแบบครอบฟันแทนนะฮะประมาณนั้นครับ วัสดุที่ใช้ในการบูรณะฟันด้วยวีเนียร์เนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเราจะใช้เซรามิก ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเซรามิกชนิดที่เราเอามาทำวีเนียร์นะฮะ ก็จะเป็นลิเธียมไดซิลิเกตนะฮะ มันจะมีทั้งความแข็งแรงแล้วก็ความสวยงาม ซึ่งความแข็งแรงและความสวยงามเนี่ยมันสามารถที่จะฟังก์ชันได้แบบปกติเลยในในช่องปากของเรา คือเราสามารถที่จะกัดอาหารได้แบบปกตินะฮะ โดยที่มันไม่ได้แตกหักหรืออะไร นอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีความใสที่ใกล้เคียงกับลักษณะของฟันธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนไข้ยิ้มมาเนี่ยก็จะแทบจะไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ เราเขาไปทำอะไรมา แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมันได้ improve ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหรือว่ารอยยิ้มไปแล้วตั้งตั้งแต่ตอนที่เราทำวีเนียร์ไปนะฮะ ครับก็คือวีเนียร์เนี่ยมันลักษณะจะเป็นชิ้นบางๆถูกไหมฮะซึ่งเราจะมาแปะไว้ที่ฟัน จริงๆมันมันมันก็คือกาวชนิดหนึ่งที่จะใช้ในการยึดตัวของเซรามิกวีเนียร์เข้ากับผิวฟัน กาวชนิดเนี่ยมันสามารถที่จะต้องใช้งานได้ในสภาวะที่เป็นความชื้นในช่องปากโดยที่มันไม่ได้ไม่ได้หลุดออกมา การที่มันจะหลุดหรือว่าการที่มันจะ chipping หรือว่าแตกหักบางส่วนเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย มันจะต้องมีปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคนไข้ไปเคี้ยวกระดูกหรือว่าน้ำแข็งอย่างเงี้ยฮะก็อาจจะมีโอกาสที่มันจะเกิดการ chipping หรือว่าแตกหรือว่าบิ่นได้บ้างเล็กน้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่คนไข้จำเป็นที่จะต้องควรระมัดระวัง เพราะฉะนั้นการที่วีเนียร์จะหลุดหรือว่าจะแตกเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของทันตแพทย์ตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับว่าเหมาะสมจริง ๆ ที่จะทำวีเนียร์หรือเปล่านะฮะรวมถึงพฤติกรรมการใช้งานของผู้ป่วยด้วยเช่นเดียวกันครับ ก็คือขั้นตอนในการทำวีเนียร์นะฮะผู้ป่วยเนี่ยจะต้องให้ทันตแพทย์เนี่ยเป็นคนเตรียมช่องปากก่อนที่จะทำเป็นชิ้นงานวีเนียร์ซึ่งโดยปกติแล้วจะมีการกรอแต่งผิวฟันบางๆนะคะประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรเพื่อที่จะให้เป็นที่อยู่ของเซรามิกวีเนียร์หลังจากที่ทันตแพทย์ได้ทำการเตรียมช่องปากเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะทำการพิมพ์ปากนะฮะด้วยวัสดุจำพวกซิลิโคนหรือว่าอาจจะใช้ intraoral scanner การพิมพ์ปากด้วยระบบดิจิทัลนะครับเพื่อที่จะส่งไปทำเป็นชิ้นงานจริงๆที่ที่แลบอีกทีหนึ่งทีนี้ช่างทันตกรรมเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในการช่วยพูดคุยเคสกับทันตแพทย์ที่เป็นคนดีไซน์หรือว่าออกแบบแล้วก็สื่อสารกับช่างทันตกรรมให้เขาทำชิ้นงานออกมาสร้างชิ้นงานนี้ขึ้นมาก็ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับหลังจากนั้นก็ทันตแพทย์ก็จะ นำชิ้นงานที่เป็นเซรามิกวีเนียร์เนี่ยยึดเข้ากับช่องปากของคนไข้อีกทีหนึ่งครับ เรื่องสีของวีเนียร์ที่จะทำให้กับผู้ป่วยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งแรกๆเลยที่คนไข้ต้องการที่จะแก้ไขมันถูกไหมฮะจากฟันที่สีคล้ำหรือว่าฟันที่สีอาจจะเข้มหน่อยแล้วก็ต้องการจะให้สีสว่างขึ้นหรือว่าสีขาวขึ้นเพราะฉะนั้นสีของเซรามิกวีเนียร์เนี่ยก็จะมีให้เลือกหลากหลายมากเลย ทันตแพทย์เนี่ยจะช่วยกันเลือกกับผู้ป่วยนะฮะว่าสีแบบไหนถึงถึงจะเหมาะสมหรือว่าเป็นสีที่คนไข้เขาอยากจะได้นะฮะในในการที่จะแก้ไขฟันใหม่ด้วยด้วยวีเนียร์อันนี้ เนื่องจากเซรามิกวีเนียร์เนี่ยมันมันเป็นแก้วชนิดหนึ่งฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสีของตัวเซรามิกวีเนียร์เนี่ยไม่เปลี่ยนฮะก็คือจะเป็นสีที่เหมือนเดิมตลอดแต่ทีนี้เราอย่าลืมว่าฟันของคนไข้แต่ละคนเนี่ยมันอยู่ข้างในนะฮะทีนี้วีเนียร์มันบางมากๆประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรแค่นั้นเองซึ่งมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ฟันที่อยู่ข้างในเนี่ยจะค่อยๆเหลืองมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นพอสีฟันมันเข้มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันจะ show through ออกมาผ่านวีเนียร์ได้บ้างเล็กน้อยแต่ว่าถามว่าตัวของเซรามิกวีเนียร์ที่เราทำแล้วเนี่ยมันจะติด staining หรือว่าติดสีหรือว่าติดชากาแฟไหมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากมากเพราะว่ามันเป็นแก้วครับ วีเนียร์เป็นการบูรณะฟันที่เป็นแบบถาวรนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะถอดวีเนียร์เนี่ยเป็นไปได้ยากที่ฟันมันจะเป็นรูปร่างฟันแบบเดิม เพราะว่าก่อนที่จะทำวีเนียร์แล้วเราจำเป็นที่จะต้องมีการกรอแต่งผิวฟันบางๆนะฮะ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนไข้ต้องการจะเอาวีเนียร์ออกเนี่ยทันตแพทย์เนี่ยจะต้องกรอค่อยๆกรอเซรามิกวีเนียร์อันนี้ออกทีละนิดทีละนิดให้มันหมดไปนะครับ ซึ่งพอถอดออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นผิวฟันของคนไข้ที่ลักษณะเหมือนกับถูกกรอไปแล้วนิดหน่อยก่อนที่จะเตรียมในการทำวีเนียร์นะฮะ สำหรับการทำวีเนียร์ในเด็กเนี่ยอาจจะเลือกทำในบางเคส หรือว่าอาจจะเป็นเคสที่จำเป็นที่จะต้องทำเพื่อที่จะรออะไรบางอย่างนะ เพราะจริงๆแล้วเด็กเนี่ยในในช่วงที่ยังมีฟันแท้แล้วก็ฟันน้ำนมอยู่เนี่ยเขายังไม่ได้หมดการเจริญเติบโตของใบหน้านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟันก็จะมีการเคลื่อนที่อีก จนอายุเกือบจะใกล้ๆ ยี่สิบ ปีนะฮะมันถึงจะอยู่กับที่ทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำวีเนียร์ในเด็กไปเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยฟันเขาจะมีการเคลื่อนที่ออกจากกันได้อีก เพราะว่าใบหน้าเขามีการ growth หรือว่าการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นอีก มันก็อาจจะเกิดเป็นช่องว่างขึ้นเมื่อหลังจากที่เขาหมดการเจริญเติบโตของใบหน้าแล้วนะคะ นี้ขั้นตอนในการดูแลวีเนียร์เนี่ยมันไม่ได้ต่างอะไรกับการดูแลฟันธรรมชาติของตัวเอง เพราะว่า วีเนียร์เนี่ยมันมีการแปะที่ผิวหน้าของฟันแค่นั้นเองบางๆ เพราะฉะนั้นเนื้อฟันโดยเกือบจะทั้งหมดเนี่ยยังเป็นเนื้อฟันเดิมของคนไข้อยู่ เพราะฉะนั้นถามว่ามันมีโอกาสที่จะผุไหมแน่นอนมันมีโอกาสที่จะผุได้เหมือนเดิม เพราะว่ามันเป็นฟันเดิมของคนไข้จำเป็นที่จะต้องมีการแปรงฟันหรือว่าใช้ไหมขัดฟันเนี่ยเป็นประจำทุกวันเหมือนเหมือนกับฟันที่ไม่ได้บูรณะอะไรเลยเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างก็คือจะต้องมีการมาตรวจเช็คกับคุณหมอที่ทำวีเนียร์ให้เนี่ยอย่างน้อยปีละสองครั้งนะครับเพื่อที่จะดูว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า สมมุติว่ามีฟันผุเกิดขึ้นข้างใต้วีเนียร์เนี่ยซึ่งถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะอุดส่วนที่เป็นเนื้อฟันของคนไข้เนี่ยได้ทันท่วงทีโดยที่มันยังไม่ได้ผุลึกจนเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าต้องการที่จะบูรณะด้วยวีเนียร์นะครับก็อาจจะลองปรึกษาทันตแพทย์ดูก่อนนะครับแล้วก็ศึกษาทั้งในเรื่องของข้อดีแล้วก็ข้อเสียของวีเนียร์นะครับอย่างดีก่อนที่จะเริ่มที่จะรักษาด้วยการบูรณะชนิดนี้นะครับ